สำหรับยาง 265 60 R18 นะคะ ที่พี่ๆถามกันมานะคะ ทางร้านจัดจำหน่ายล้อแท้สเปคเดิมๆจากศูนย์ แล้วก็ยางป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะ ถอดศูนย์ทั้งนี้ก็คือว่ามีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้นนะคะ ยางก็จะได้สภาพที่ไม่ต่างจากยางใหม่ ที่ต่างก็คือราคาถ้าเทียบกับสเปคเดียวกันยี่ห้อเดียวกันลูกค้าจะได้ประหยัดไม่มากก็น้อยค่ะ นี่เลยค่ะนะคะสำหรับ 265 60 R18 เราจะแกะจาก Isuzu ขอบ 18 ให้ลูกค้าค่ะ ราคายาง 4 เส้นนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันเลยอยู่ที่ 20,000 บาท ราคายาง 4 เส้น 20,000 บาทค่ะ ยางปี 2022 ค่ะนะคะ มียี่ห้อเดียวคือ Bridgestone Dueler HT 684 ค่ะ แนะนำพี่ๆเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สำหรับรุ่นนี้ดอกยางจะเป็น 2 เส้นคู่ ล่องลึกดอกละเอียด ออกแบบและพัฒนามาเพื่อให้ความนุ่มนวลสัมผัสได้ขณะขับขี่ค่ะ ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมทั้งเปียกและก็แห้ง เรียกว่าเอาอยู่ทุกพื้นสภาพถนนและก็ในขณะที่ใช้ความเร็วสูงสมรรถนะในการขับขี่ค่อนข้างดีค่ะ และนี่ก็จะเป็นสินค้าเข้าใหม่นะคะ เข้าใหม่แล้วเราก็จะมาฉีดน้ำล้างฝุ่นมาเช็คตำหนิให้ลูกค้าก่อนค่อยเข็นไปเก็บตั้งเป็นแถวไว้ให้ลูกค้าเลือกค่ะ ร้านเรานะคะมี2สาขา สาขาแรกอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี สาขา2คือจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะนะคะ ท้ายคลิปจะมีเบอร์โทรหากพี่ๆสนใจสามารถโทรได้เลยตามนี้ค่ะ